อันมาแวะอันเสียอ้อมพี่น้อง พี่น้องอันเพิ่นฝากของขวมมาแต่ฟังพุ่นล่ะครับ โอ้ยมาเบิ่งก่อนมันเป็นจังไดคือบ้านเฮาว่าต้นข้าวหมก พอดีได้ปลาเข็งมาสิไปเก็บเดี๋ยวเอาไปต้มยัดป่นข้าวหมกพี่น้อง
อยากอยู่กับ
โอ้ยเอาข้าวหมกไปกินกับอัน
ถ้าอยาก
ป่นโอ้นี่บ่
มาให้ป่นนี่ซื้อมาโลหนึ่ง
โอ้ยนี่ครับต้นข้าวหมกอัน พุ่นนะครับ
เด้อปลาเข็งตลาดคักๆเลย
วัดโธ ไม่ได้ต้นใหญ่ๆครับ โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆมีหยังเนี่ยเอามาเบิ่งนี่ตี
นั่นเราไปเที่ยว
ดอก
โอ้ย ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวปลาอีหลีเลยนะครับ นี่ ความมาแต่อันเพื่อนบ้านนะพุ่นล่ะครับฟังซ้ายพุ่นครับ โอ้ยดอกกระเจียวปลาแท้ล่ะมีหยังอีกแน่มาเบิ่ง เฮ็ดเพาะมีบ่เฮ็ดเพาะ
เออนี่ดิ
โอ้ยได้เฮ็ดเพาะมาแกงขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องทั้งฟังพุ่นเออ ฝากต้นขมกฝากดอกกระเจียว ฝากกันเฮ็ดเพาะมาให้ครับ โอ้ยมันเป็นบุญวาสนาพี่น้องเอ้ยสาธุเด้อขอให้สีใสเหลื่อมคือพระจันทร์เมื่อสิบสี รัศมีพองพุ่นในก้นหุ่มแห่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ สลาไว้มาถึงแล้วเนี่ยได้ก็คือเกายาสีมีโศกเศร้าผิวเจ้าให้ดังค่ำ
ผู้ใดล่ะไปเอา
สันดอกหว้าเฮ้ย